สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายการก็จะมาพาทดลองจ้ะ ทดลองดูว่าหอมที่เราซื้อมา รากจะเป็นแบบนี้ แทบจะไม่มีรากเลย ลองดูเด้อพี่น้องเนี่ย รากไม่มี เราจะมาลองดูว่า เราจะไปเอาใส่เอาผ้าชุบน้ำให้เปียกๆ แล้วก็เราจะเอามาเพาะลองดูเด้อพี่น้องว่ามันจะเป็นต้นไหม เพราะว่าหอมที่เราซื้อมากินไม่ทันจ้ะพี่น้องเนี่ยเน่าหมดเลย เนี่ยเน่าหมดเลย ยายการกินไม่ทันนะจ๊ะ ยายการก็จะเอามาดัดแปลงลองดูว่า เอามาเพาะลองดูที่ ยายการกินไม่ทันจ้ะ เพื่อนๆจ๋า ยายการทดลองให้ดูนะ รากไม่มีรากมีหน่อยเดียว ว่ามันจะออกไหม เพื่อนๆจ๋ารอมาลุ้นกันเด้อ ยายการก็จะใช้ผ้าเนี้ยห่อเนี่ยห่อแล้วก็ ชุบน้ำไว้ ห่อชุบน้ำไว้ ทิ้งไว้สัก คืนสองคืนแล้วก็จะเอามาปลูกจ้ะ เพื่อนๆจ๋ามาคอยดูนะคะว่ายายการจะ ปลูกสำเร็จไหมว่าหอมที่ยายการทานไม่หมดหรือว่าทานไม่ทัน ว่ามันจะขึ้นเป็นต้นให้ยายการไหมเพื่อนๆจ๋ามารอติดตามชมเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งอัน หัวหอมเฮาที่เฮาหมักไว้เด้อพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นจั่งใด ยายการก็ โอ้ย ออกน้อยเดียว กำลังสิเป็นหน่อ เดี๋ยวยายการสิเลือกเอาแบบนี้ไปปลูกกันเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็มาลงหอมแล้วนะจ๊ะ มารอชมด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ยมันจะขึ้นไหม หอมที่ยายการ ซื้อมาทำแกงนี่แหละจ้ะกินไม่ทันยายการก็เลยเอามาลองทำลองดู ว่ามันจะได้ผลไหม ใบมะยมมันร่วงมานี่ปลูกใต้ต้นมะยมนะพี่น้อง เดี๋ยวสองกระถางสามเลยอีก หมวกมีอีกเยอะอยู่จ้ะเดี๋ยวค่อยทำเรื่อยๆ เดี๋ยวให้หมายตั้ง อันนี้เราก็มาปลูกหอมกันแล้ว มาลุ้นด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันจะขึ้นไหม หอมที่ยายการกินซื้อมากินแล้วทีนี้มันกินไม่ทันจ้ะพี่น้องยายการก็เลยเอามาลองดู เอามาทำลองดูจ้ะ มีรากออกมาหน่อยหน่อยเดียวมันไม่ค่อยมีรากจ้ะ มาลุ้นกันต่อไปเด้อว่ามันจะงามบ่ มันจะขึ้นให้เราไหม